ชาวบ้านและหน่วยงานราชการในอำเภอแม่เปินจังหวัดนครสวรรค์ร่วมจัดงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในปีนี้มีขบวนแห่อลังการยิ่งใหญ่ ซึ่งปีนี้การจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม โดยมีขบวนแห่การจุดบั้งไฟล้าน การจุดตะไลแสน การประกวดการประดับบั้งไฟ การประกวดรำเซิ้ง และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย โดยมีประชาชนในพื้นที่และใกล้เคียงเข้าร่วมงานอย่างคึกคัก สำหรับบริเวณอำเภอแม่เปินและอำเภอใกล้เคียงของจังหวัดนครสวรรค์ เป็นพื้นที่ที่มีชาวไทยอีสานที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่กันเป็นจำนวนมาก ซึ่งแต่ละกลุ่มของชาวอีสานจะนำเอาประเพณีติดตัวมาด้วย ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีบุญบั้งไฟ เป็นงานบุญที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยอีสาน ทำให้นักท่องเที่ยวได้เห็นวิถีชีวิตชุมชนชาวแม่เปิน ซึ่งมีเสน่ห์ เห็นจากขบวนแห่บั้งไฟ การแสดงหมอลำพื้นบ้าน การประกวดรำเซิ้ง และที่สำคัญคือการจัดแข่งขันจุดบั้งไฟที่ขึ้นสูง ซึ่งงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลแม่เปิน อำเภอแม่เปินจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประเพณีหนึ่งของทางภาคอีสานของประเทศไทย ซึ่งชาวบ้านได้ร่วมในการบูชาเทพเจ้า พระยาแถน หรือเทพวัสการเทพบุตร ชาวบ้านเชื่อว่าพระยาแถนมีหน้าที่ดูแลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล และมีความชื่นชอบไฟเป็นอย่างมาก ตามความเชื่อหากหมู่บ้านใดไม่จัดงานบุญบั้งไฟบูชาฝน ฝนก็จะไม่ตกต้องตามฤดูกาล ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนางสาวชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีเปิดงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอแม่เปิน และมีนางวัชราพรแตงหมีปลัดจังหวัดนครสวรรค์ นายอำเภอแม่เปิน สสประสาทตันประเสริฐ นายนิโรธสุนทรเลขานายอำเภอลาดยาว ปลัดอบจ ตำรวจ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เปิน หัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ชาวอำเภอแม่เปินและอำเภอใกล้เคียงเข้าร่วมในกิจกรรมจำนวนมาก